สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FanggyOfficial นะคะ วันนี้ฟางมาทำ Pick a Deck นะคะ หรือ Pick a Card นั่นเอง วันนี้เรามีกองไพ่3กองด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนได้เลือกสิ่งกองที่ถูกใจถูกอกถูกใจนะคะ อันนี้เป็นกองที่1เนาะ Eight of Rods นะคะ อันนี้เป็นกองที่2นะคะ Three of Rods 3ไม้เท้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกองที่3ค่ะ Queen of Pentacles เลือกกองที่ เตะตาต้องใจ นะคะ ภาพบนไพ่ นะคะ ดึงดูดให้คุณเข้ามาเลือกกองนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเลือกกองนั้น โอเค เราไปดูคำทำนายกันเลยสำหรับคำทำนายสำหรับ Pick a Deck หรือ Pick a Card ในวันนี้ก็คือ จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้น ก่อนสิ้นปีนี้เนาะเดือนนี้พฤศจิกายนแล้วก็พฤศจิกาธันวาก็อีก2เดือน มาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกให้คุณได้ทราบเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนี้ เราไปดูกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ หรือไพ่ใบนี้เนาะ8ไม้เท้า Eight of Roses มาดูซิว่า ข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้เบื้องต้นเหมือนเดิมค่ะเช็คพลังของคนที่เข้ามาเลือกกองที่1กันก่อน ว่าพลังของคุณตอนนี้สถานการณ์ของคุณตอนนี้หรือว่าเรื่องราวของคุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างดูซิว่ามันตรงกับสถานการณ์ของคุณในตอนนี้หรือไม่นะคะ King of Cups ใบที่1ค่ะ The Hermit Eight of Wands ค่ะ โอ้โห ไพ่ Eight of Wands นะคะ8ไม้เท้า อันเดียวกันกับไพ่ใบนี้ใบที่คุณเลือกนะคะ8ไม้เท้า โอเค ฟังขอ อ่านไพ่นิดนึงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นี้นะคะ ฟังให้ความรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาหรือช่วงโมเมนต์ของการ สงบจิตสงบใจเนาะถ้าอ่านจากหน้าไพ่ The Hermit ขึ้นมา King of Cups ขึ้นมาฟังรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะที่กำลังต้องการเข้าใจอารมณ์ และภาวะภายในของตัวเอง คุณกำลังมีความสุข อยู่ภายในของคุณ เหมือนคุณกำลังหาความสุขจากภายในแล้วดูเหมือนมันก้าวหน้าดีด้วย ฟังรู้สึกว่าคุณกำลังอาจจะเรียนรู้ ในเชิงจิตวิญญาณอยู่ตอนนี้ หรือคุณอาจจะกำลังศึกษาหาความรู้ ในเชิงของการเขาเรียกว่า เขาใช้คำว่าอะไรพลังจิตเพิ่มพลังจิตในที่นี้คือไม่ใช่พลังจิตแบบเสกเป่าอะไรคาถาแต่หมายความว่าพลังจิตคือความแข็งแกร่งภายในจิตใจของคุณการมองโลกทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วก็การหาข้อมูลความรู้ที่มันทำให้คุณตื่นรู้เอาอย่างนี้ดีกว่าซึ่งฟังมองว่าตอนนี้มันก้าวหน้านะมันก้าวหน้าจากแต่เดิมที่คุณได้เริ่มสตาร์ทขึ้นมาปัจจุบันนี้คุณมีความรู้สึกว่า นิ่งขึ้น มีความ mature มีวุฒิภาวะที่ดีคุณเข้าใจ สิ่งแวดล้อมได้ดีมากคุณควบคุมคือคุณควบคุมสภาวะแวดล้อมไม่ได้คุณเข้าใจอย่างนั้นปัจจุบันนี้คุณกลับมาควบคุมตัวเองได้ ไม่ว่าสภาวะแวดล้อมแบบไหนคุณสามารถจัด adjust ปรับจิตปรับใจให้มันอยู่กับสภาวะทุกสภาวะได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องปัญหาความทุกข์ความกดดันหรืออะไรก็ตาม The Hermit มันเป็นเรื่องของการพบเจอแสงสว่างบางอย่างภายในของคุณเองอะที่ทำให้คุณสามารถที่จะคิดแก้ไขปัญหาได้ไปต่อได้ทำอะไรก็ ไปต่อได้อย่างเขาเรียกว่ามีสติปัญญาที่ดี ซึ่งมันมีโอกาสก้าวหน้าต่อไปได้อีกนะคะคุณพัฒนาเรื่องนี้ออกไปได้อีกเรื่อยๆเลยเหมือนคุณกำลังมอง top view ถ้าฟังดูจากไพ่ที่คุณเลือกเหมือนคุณกำลังมองจาก top view ลงมาเลยคุณจะเห็น overview อย่างชัดเจนคุณจะเห็นภาพรวมทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้ว่าคุณต้องปรับตัวยังไง ปรับใจยังไง ให้มัน อยู่ในสภาวะแวดล้อม ที่มีปัจจัยภายนอกมากมายได้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้มาดูซิ ไพ่อยากบอกว่าก่อนสิ้นปีข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ก่อนสิ้นปีข่าวดีอะไร ที่จะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะมาดูกัน Eight of Cups Three of Cups ว้าว และ Nine of Cups เป็นถ้วยหมดเลยไพ่ถ้วยหมดเลยฟังรู้สึกว่า คุณจะได้รับความสุขมากเลยก่อนสิ้นปีเนาะอีก2 เดือนเนี้ยคุณจะได้รับสิ่งที่เหมือนสมปรารถนาสมความตั้งใจสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข Eight of Cups ฟังมองว่าคุณอาจจะ ได้เดินทางเนาะอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวแหละสิ้นปีเนาะอาจจะได้มีไปเที่ยวปีใหม่กลับบ้านหรือว่ากลับภูมิลำเนาหรือใดๆก็ตามได้มีการเดินทางหรือได้มีการออกจาก จุดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ happy เพราะคุณพบแล้วว่าสิ่งที่ทำให้คุณ happy คืออะไรอ่ะ จากตอนเนี้ยคุณพบแล้วคุณรู้ตัวดีมันทำให้คุณตัดสินใจเดินต่อไปได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เนาะแล้วคุณจะมีความสุขด้วยจะมีคนยินดีกับการที่คุณก้าวต่อไปในทางนี้เหมือนคุณตัดสินใจได้แล้วคุณเดินไปสู่ แสงสว่างซึ่งแสงสว่างเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็น จุดเป้าหมายสูงสุดนะแต่มันอาจจะหมายความว่าแสงสว่างเนี้ยคือสิ่งที่คุณคิดได้ณตอนนี้คุณรู้แล้วณตอนนี้ว่าสิ่งนี้คือทำให้คุณมีความสุขคุณจึงออกจากสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อจะเดินทางไปสู่แสงสว่างที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณมีความสุข ซึ่งมันทำให้คุณมีความสุขจริงๆค่ะ Three of Cups ขึ้นมาคุณจะได้เฉลิมฉลองคุณจะได้พบปะผู้คนคุณจะได้ก้าวออกไปเจอคนใหม่ๆ คุณจะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในสิ่งที่คุณต้องการความช่วยเหลือเนาะ อะไรก็ตามที่คุณต้องการความรักสามัคคีไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานในครอบครัว มันจะเป็นอย่างนั้นนะคุณจะได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยจากคนรอบข้างคุณจะได้ก้าวผ่านไปเจอสิ่งใหม่ๆไปเจอแสงสว่างไปเจอจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการ Nine of Cups ขึ้นมา เป็นถ้วยแล้วถ้วย3ใบในฟังรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะ มีความรู้สึก มีเรื่อง emotional มีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะก่อนสิ้นปีนี้เนาะมันอาจจะมีเรื่องกระทบจิตใจเรื่องที่คุณตัดสินใจเรื่องที่คุณอ่อนไหวเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีเป็นแรงอยู่ภายในอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของภายนอกอ่ะ เนาะ Nine of Cups เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของคุณที่คุณจะมีความอ่อนโยนอ่ะ หรือคุณอาจจะได้เจอคนที่อ่อนโยนเนาะสำหรับนี้เนี่ยเป็น คนถือดอกกุหลาบมาเนี่ยฟังรู้สึกว่าหรือคุณอาจจะได้เจอคู่ได้เจอความรักเนาะได้เจอความรักที่ดีหรือว่า ได้เจอ คนที่ทำให้ใจฟูก่อนสิ้นปีนี้เป็นได้นะคะคนที่ impact คนที่ทำให้คุณรู้สึกดีคนที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกโรแมนต์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้เจอก่อนสิ้นปีนี้หรือในขณะเดียวกันมันอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะมีความ อ่อนโยนขึ้นเนาะมีความรู้สึกว่าคุณมีความนุ่มนวลอ่อนโยนบางอย่างก่อนหน้านี้คุณอาจจะ แข็งกร้าวหรือว่ามีความไม่เข้าใจผู้อื่นแต่ตอนนี้คุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นฟังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ emotional เยอะมากแต่คุณจะได้ก้าว ผ่านแล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่คุณชอบจริงๆอ่ะ เป็นทิศทางที่ดีนะคะอีก ใน2เดือนนี้เนาะก่อนสิ้นปี ได้รับการเฉลิมฉลองได้พบคนดีๆคนที่ให้ความรู้สึกที่ดีๆกับคุณ แล้วก็ได้ออกจากจุดที่คุณไม่โอเคไปสู่จุดที่คุณรู้สึกว่ามีความหวังมีโฮปมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ขอไพ่หนึ่งใบนะ สำหรับเป็นไพ่ Oracle เนาะฟัง เปิดไพ่ Oracle ให้หนึ่งใบดูซิว่าไพ่ Oracle หนึ่งใบนี้อยากจะบอกอะไรเป็นบทสรุปสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ Peacock Wow raise your standards ฟังมองว่า ไพ่น่าจะบอกว่าคุณถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องรำแพนหางของคุณแล้วก็โชว์ศักยภาพคุณจะได้ออกไป เพื่อที่จะเฉิดฉายข้างหน้าปัจจุบันนี้สิ่งที่อยู่และทำให้คุณปกปิดเก็บกดปิดกั้นหรือใดๆก็ตามคุณจงออกไปแล้วก็รำแพนหางของคุณคุณจะมีความสุขและคุณจะได้ก้าวไปสู่ มาตรฐานใหม่สิ่งดีๆอะไรที่มัน uplift ชีวิตคุณ คุณจะได้ก้าวไปสู่จุดนั้นคุณจะได้เดินออกจากจุดหนึ่งไปสู่จุดที่คุณสามารถที่จะเฉิดฉายเหมือนเป็นนกยูงรำแพน แล้วก็มี standard ของมาตรฐานของชีวิตที่ดีขึ้น อย่าไปกลัวนะคะคุณได้รับการสนับสนุนแล้วก็มีคนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณด้วย ขอบคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะคือใบนี้เนาะ Three of Rods ก็คือ3ไม้เท้า ไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้คืออะไร เช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะพลังงานปัจจุบันเป็นอย่างไรลองดูซิ ว่าตรงกับที่คุณเลือกไหม King of Cups โอ้ ขึ้นมาเหมือนคนที่เลือกไพ่กองที่1เลย Six of Wands ว้าว The Moon ค่ะโอเค ฟังมองว่าตอนนี้เช่นเดียวกันกับคนที่เลือกไพ่กองที่1ฟังรู้สึกว่าให้ความรู้สึกว่า แต่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ฟังรู้สึกว่าคุณกำลัง อดทนกับการรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างเนาะ คุณอาจจะมีความกังวลอยู่ลึกๆของคุณในตอนนี้ ว่าข่าวดีที่คุณอยากจะได้รับเนี่ยมันจะได้ไหม คุณอาจจะเพิ่งประสบความสำเร็จหรือปิดโปรเจกต์ใดบางอย่างที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้คุณเพิ่งจะได้ปิดโปรเจกต์หรือว่าได้สำเร็จโปรเจกต์อะไรที่คุณ ได้ถูกมอบหมายเอาไว้เนาะ Six of Wands ขึ้นมาฟังรู้สึกว่าคุณจะได้ ตอนคุณได้เหมือนขยับขยายอะในเรื่องของการงานเนาะมีคนเห็นความสามารถศักยภาพของคุณคุณสามารถเอาชนะอุปสรรค ที่คุณได้พบเจอมาก่อนหน้านี้อันยาวนานได้ แล้วมันทำให้คุณแบบมีความสุข peace มากขึ้นมีความสงบสุขภายในจิตใจมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังกังวลอยู่ว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับฉัน คุณมีความคาดหวังเนาะว่าหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นี้ในเรื่องนี้แล้ว หรือว่าด่านเนี้ยคุณผ่านมาได้แล้ว ตอนนี้คุณคิดถึงด่านต่อไปแล้วอ่ะ คุณกำลังมอง ถึง เป้าหมายใหม่ของคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังรอ ว่าคุณจะสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง มันเลยเหมือนลักษณะของฟังรู้สึกว่าคุณมีความกังวลอยู่ลึกๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็พยายามที่จะอดทนที่จะไปต่อในตอนนี้อะนะ เหมือนคุณได้ก้าว ข้ามบันไดขั้นที่1แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณตื่นเต้นที่จะไปขั้นที่2แต่คุณยังไม่รู้ว่าขั้นที่2คุณจะเจออะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย สถานการณ์ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกประมาณนี้เนาะในขณะเดียวกันตอนนี้คุณอาจจะ ทำไมให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีภาวะนอนไม่หลับนอนยาก เนาะนอนไม่พอThe Moon ขึ้นมาฟังให้ความรู้สึกว่า มันมีอาการเช่นนั้นเหมือนกันนะคะในช่วงนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะความวิตกกังวลก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องสุขภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเหมือนแบบนอนไม่เต็มอิ่มเนาะ แต่ฟังว่าหลักๆมันน่าจะมาจากการที่คุณ คิด ว้าวุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างมากๆมันเลยทำให้คุณเหมือนสมองคุณใช้งานตลอดเวลานะ ก็อยากให้คุณกลับเข้ามาสู่ความนิ่ง ภาวะความนิ่งความอดทนอย่างที่คุณพยายามที่จะเป็นอยู่ตอนนี้แหละเนาะแล้วคุณเพื่อคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้มองเห็นเป้าหมายของคุณได้ชัดเจนนะคะทีนี้มาดูว่าก่อนสิ้นปีข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2มาดูกัน Nine of Pentacles The Tower และ Two of Cups ให้ความรู้สึกว่าอาจจะเป็นการพบเจอกับใครบางคนโดยไม่คาดฝัน Two of Cups ขึ้นมา สำหรับนี้ฟังให้ความรู้สึกเป็นเรื่องของความรักมากเลยเรื่องเหมือนคู่เรื่องของคนที่ถูกอกถูกใจนะคุณอาจจะได้เจอ คนที่เป็นเนื้อคู่หรือคนที่แบบเหมือนพอเห็นปุ๊บก็ปิ๊งปั๊บอะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนถูกใจอย่างนี้ดีกว่าเจอแล้วแบบโอ้โหถูกอกถูกใจถูกคอตั้งแต่แรกเห็นอะไรประมาณนี้ยิ่งคุยยิ่งถูกอกถูกใจยิ่งคุยยิ่งถูกคออะไรประมาณนี้ค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเนาะ ทันใด Nine of Pentacles ขึ้นมาฟังความรู้สึกว่า รายได้ของคุณเนาะ คุณจะมีช่องทางที่จะสร้างรายได้ของคุณมากขึ้น คุณจะได้รับ คุณจะมีแบบเหมือน มีความมั่งคั่ง นะอาจจะมีเงินแบบ เงินก้อนที่อยู่คุณจะได้มาอะไรประมาณอย่างเงี้ยด้วยเหตุที่อาจจะเป็นอะไรที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วคุณจะต้องได้เงินก้อนก้อนนี้มาแล้วมันบังเอิญมาได้ในช่วงก่อนนี้แหละก่อนสิ้นปีคุณจะได้เอาเงินนี้ไปสำหรับการท่องเที่ยวปีใหม่เนาะ แต่ยังไงก็ตามในเรื่องของ Two of Cups ขึ้นมายังให้ความรู้สึกเรื่องความรักค่ะแล้วก็ The Tower ขึ้นมาให้ความรู้สึกของความฉับพลันทันใดหรือสายฟ้าฟาด ฟาดเปรี้ยงลงมาเช่นนี้เนาะลักษณะนี้อาจจะเป็นเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณตกอกตกใจด้วยเช่นเดียวกันนะข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัวนะ คืออาจจะเป็น ถ้าไม่ใช่เรื่องคู่รักก็อาจจะมีเรื่องการเงินเนาะเป็นข่าวทางด้านการเงินข่าว ของคู่ครองหรือคนที่ คุณคบหาดูใจอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็น เรื่องที่ ฉับพลันทันใดเป็นข่าวฉับพลันทันใดที่ทำให้คุณได้รับรู้นะแต่ฟังก็ยังมองว่ามันน่าจะเป็นข่าวที่ดีนะคะเพราะว่าไพ่มันดูรอบข้างมันไม่ได้ดูแย่เลยอ่ะมันก็เป็นไพ่ที่ดีนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความว่า ให้ความรู้สึกว่า อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยเนาะอันนี้เนาะคุณจะต้องหาจุดปลอดภัยหรือว่าจุด safety หรือว่าทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเดินทางทำสิ่งใดนะคะขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยหรือ safety เอาไว้ก่อนเนาะ ทำทุกอย่างตามกระบวนการ safety เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ออกมาเตือนก็ได้ในแง่ของการระมัดระวังจะได้ระมัดระวังมากขึ้นเนาะอยากให้คุณ หาที่ ใช้คำว่าไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรอะเอาเป็นว่า safe ไว้ก่อน คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงก็อย่าเพิ่งไปทำมันในช่วงก่อนปีใหม่นี้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคมาดูค่ะไพ่หนึ่งใบ Oracle เนาะ ดูซิว่าปิดจบไพ่อยากบอกอะไรนะคะ Originality ไพ่กำลังกลับมาบอกว่า สิ่งที่คุณกังวลเนาะไพ่กำลังมาบอกว่าคุณเนี่ยคือ original อ่ะ คือของต้นฉบับของแท้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปตามใครหรอกไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครเลยก็คือ ถ้ามัน way ไหนที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นวิถีทางของคุณนะคะไพ่ยังคงบอกว่าจงไปด้วยวิถีทางของตนเองนะความรู้สึกสิ่งที่คุณคิดพิจารณามาดีแล้วเนี่ยมันคือต้นฉบับอ่ะมันคือแก่นแรกของคุณเลยแล้วคุณจะทำมันได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย จงเปิดรับและยอมรับความเป็นตัวของตัวเองเนาะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับใครความรู้สึกที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตอนนี้แล้วมันรู้สึกว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องเลยเพราะว่าจงภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเองจงภูมิใจหรือถ้าคุณจะเหมือนใครก็จงภูมิใจหรือถ้าคุณจะแตกต่างจากใครก็จงภูมิใจในส่วนนั้นหรือถ้าคุณจะ โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยก็จงภูมิใจในตรงนั้นนะคะ เพราะว่าคุณเป็น original แล้วคุณจะสามารถสร้างสรรค์อะไรที่มันเป็น เขาเรียกอะไรต้นฉบับ ได้เป็นอย่างดีเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะมาต่อกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะไพ่กองที่3ใบนี้ Queen of Pentacles นะคะ เป็นไพ่รูป ถือ Queen ถือเหรียญ โอเค ขออนุญาต มาดูกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างคนที่เลือกไพ่กองนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตขยับ น้องหมา ชอบมาขึ้นตัก โอเคโอเคโอเค มาดูกันค่ะ Six of Cups Three of Wands The Magician ว้าว ทำไมให้ความรู้สึกว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ตอนนี้คุณเป็นเหมือน ผู้ที่คอยช่วยเหลือคนอื่นเลย Six of Cups ขึ้นมาฟังมองว่าคุณอาจจะ เป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือคนอื่นอะ Queen of Pentacles ก็ให้ความรู้สึกว่า เป็นคนใจดีเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมากคุณมีความ ไม่โลเลไม่เขาเรียกอะไรไม่วอกแวกเลยคุณหนักแน่นมั่นคง แล้วคุณก็มีความใจดีมากๆในขณะเดียวกันเนี่ยคุณมีความอดทนสูงและมีความสามารถมากตอนนี้เนี่ย The Magician ขึ้นมาฟังรู้สึกว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้คุณเป็นคนที่มีความรู้ ไร้ขีดจำกัดคุณสามารถเรียนรู้แล้วคุณก็รอตอนนี้คุณรอที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณรอข่าวอะไรบางอย่างด้วยนะที่คุณตั้งเป้าตั้งใจเอาไว้ Three of Wands ขึ้นมาฟังว่าคิดว่าคุณอาจจะ ไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานหรือว่ารอการเรียกตัวหรือว่าคุณรอวีซ่าที่จะไปต่างประเทศ หรือคุณรอที่จะ ก้าวไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใหม่ๆอ่ะ ตอนนี้คุณอาจจะพอจะเห็นลู่ทางและเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้รับการ confirmation ออกมา เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเลยรอสิ่งนั้นอยู่ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงฟังรู้สึกว่ามันกำลังจะได้เร็วๆนี้อยู่แล้ว ตอนนี้คุณเป็นคนที่แบบเหมือน สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณช่วยเหลือผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และตอนนี้มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ ฟังรู้สึกว่าคุณใจดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 แล้วก็นอกจากจะใจดีและยังหนักแน่นมากๆจริงๆนะคะ โอเคมาดูซิว่าก่อนสิ้นปี ไพ่อยากจะบอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีอะไรก่อนสิ้นปีนี้ The Emperor Six of Pentacles ว้าว และ Two of Swords โอเค ก่อนสิ้นปีนี้ Six of Cups มา Six of Pentacles มาฟังให้ความรู้สึกว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือและหรือคุณอาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นต่อเนาะคุณรู้สึกว่าฟังรู้สึกว่า น่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณนะในเร็วๆนี้ก่อนสิ้นปีเนาะข่าวดีคือคุณเหมือนจะ การที่คุณคอยช่วยเหลือคนอื่น หรือคุณคอยดูแลคนอื่นมากมายเนี่ยมันเหมือนคุณเป็น The Emperor คุณเป็นผู้ที่ดูแล อาณาจักรดูแล ผู้คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณ The Emperor ขึ้นมาฟังรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคุณอาจจะได้โปรโมทไปในสู่จุดที่เติบโตมากๆเลยในหน้าที่การงานเนาะหรือถ้าเป็นเรื่องของ ธุรกิจเนี่ยฟังรู้สึกว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณก็อาจจะขยายขยับขยาย มีช่องทางที่ขยับขยาย มีการ ขอทุนและได้ทุนเพิ่มเป็นไปได้ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฟังให้ความรู้สึกว่าอาจจะเป็นบ้านที่ดินให้เช่าอะไรหรือซื้อขาย บ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะได้มีเหมือนเงินทุนเงินก้อนเพิ่มเติมที่คุณจะได้ไปต่อยอดต่ออะไรประมาณนี้ในธุรกิจของคุณเนาะ Two of Swords ขึ้นมาเนี่ยจะมองว่าคุณอาจจะมีช่องทางอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะต้องอยู่ในภาวะที่จะต้องตัดสินใจแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ เนาะ ตอนนี้อาจจะเริ่มเป็นแล้ว แต่จะเห็นชัดเนี่ยคือภายใน 2 เดือนนี้ก่อนสิ้นปี มันอาจจะมีเช่น ช่องทางทางธุรกิจดีๆมา 2-3 ช่องทาง ซึ่งคุณก็ยังไม่เลือกยังไม่รู้ว่าจะไปช่องทางไหนดี คือมันต้องเอาสักทางอะเนาะ แต่ยังเลือกไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ในขณะเดียวกันน่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่อะ มันเหมือนก็มีช่องทางที่ดีที่จะไปต่อขยับขยายได้ดีอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการงานเนาะ ฟังให้ความรู้สึก ชัดเจนในเรื่องของ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนาะ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนคุณจะได้รับเงินก้อนหรือเงินทุนเพิ่มเติมจากตรงไหนก็ตามแต่เนี่ย หมุนเวียนเพื่อทำให้คุณสามารถที่จะ control หรือว่าดูแลในส่วนของ งบประมาณหรือ budget ของคุณได้เนาะ แต่มันก็ยังมีเรื่องที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้อยู่นะคะในช่วงระหว่าง2เดือนก่อนสิ้นปีนี้เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีช่องทางอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ ต้องตัดสินใจแล้วมันค่อนข้างที่จะยังไม่เคลียร์คุณยังมองไม่เห็นความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องที่คุณยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าคุณยังไม่เห็นความชัดเจนค้างอยู่ในช่วง2เดือนนี้นะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่าสรุปแล้วไพ่ Oracle 1ใบอยากบอกอะไรกับคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3 Dragon ว้าว คุณอาจจะมีโปรเจกต์หรือมี เขาเรียกว่าอะไรอะแผนอะไรการแผนการอะไรบางอย่างในใจที่คุณยังไม่กล้าตัดสินใจตอนนี้ เนาะอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความเสี่ยงหรืออาจจะเป็นเพราะว่า คุณยัง รู้สึกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไพ่ Dragon ขึ้นมาเนี่ยให้ความรู้สึกว่าคุณมีศักยภาพ พอที่จะทำในสิ่งที่คุณ ตั้งใจไว้ได้เนาะแค่คุณกล้าทำเนาะคุณจะพบว่า สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันทำให้คุณเติบโตไปเยอะมากเลย ไพ่ Emperor ที่ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่า คุณมีศักยภาพพอที่จะเป็นเหมือนจักรพรรดิเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเป็นบุคคลที่มีความกล้าตัดสินใจเป็นบุคคลที่มีความกล้าเสี่ยงหรือว่า กล้าที่จะออกมา ทำในสิ่งที่คนอื่นๆอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำไม่กล้าทำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีศักยภาพตรงนั้น และ Magician ก็ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความรู้สึกจังเลยว่าสิ่งที่คุณกลัวและลังเลอยู่เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวเลยไพ่ Oracle ขึ้นมาบอกว่าคุณสามารถทำได้ จงเปิดเผยความกล้าของคุณออกมาแล้วก็ทำมัน นะ Queen of Pentacles ขึ้นมาฟังรู้สึกว่าคุณมีความมุ่งมั่นมากอยู่แล้วก็จงมุ่งมั่นเมื่อมุ่งมั่นอยู่ในใจแล้วเนี่ยก็ขอให้เอามันออกมาเป็น action ก็คือทำมันไปเลย นะคะ ก็ขอให้คุณได้พบสิ่งที่ดีแล้วก็สมหวังอย่างที่คุณปรารถนาขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ